คนที่เป็นพญานาคมาเกิด ไม่ว่าจะเป็นพญานาคเผ่าพันธุ์ไหนก็ตามจะเป็นพญานาค เผ่าพันธุ์อินเดีย เผ่าพันธุ์เขมร นาคเขมรจะหน้าตาเหมือนสิงโตแล้วก็จะมีฟันขาวๆ พญานาค ไทยกับพญานาคลาวอ่ะเผ่าพันธุ์เดียวกัน หรือจะเป็นสายพันธุ์นาคมังกรจีนเนี่ยเหล่านาคเนี่ยจะมีจิต ศรัทธา ต่อพระพุทธศาสนาอย่างมาก คนที่เป็นพญานาคมาเกิดเนี่ย เท่าที่เอ๋เจอจากคนที่เป็นเพื่อนเป็นลูกค้าเนี่ย เขาจะเป็นคนเงียบๆนิ่งๆไม่ค่อยพูดนะ เวลาฟังธรรมหรือเวลาจะทำอะไรจะเป็นคนเงียบๆนิ่งๆอ่ะ ส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยพูดมากอ่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะพูดไม่เป็น เหมือนกับว่าเวลาไปฟังธรรมที่วัดเนี่ย เท่าที่เอสังเกตนะ เขาจะฟังอยู่เงียบๆอ่ะจะไม่ค่อยมีคำถามสงสัย อย่างตัวเอเองอ่ะเวลาเอฟังพระเทศน์หรือฟังพระสอนอะไรแบบเนี้ยเราก็จะฟังเงียบๆนะ แต่ถามว่า มันจะมีบางอย่างอ่ะที่ เราอ่ะรู้สึกตั้งคำถามอยู่ในใจอ่ะแต่ว่าไม่ได้ จะไม่พยายามถาม แต่จะไปหา คำตอบด้วยตัวเองถ้าสงสัยเรื่องไหนเนี่ย ก็จะหาคำตอบด้วยตัวเองอาจจะถามจากคนที่มีภูมิปัญญาทางธรรมหรือค้นหาจากเอกสารตำรา ถ้าสงสัยเรื่องอะไรเนี่ยคนที่เป็นพญานาค มาเกิดอ่ะพวกสายยานพญานาคหรือคนที่เป็นพญานาคมาเกิดอ่ะเวลาเขามีข้อสงสัยอะไรก็ตามที่ว่ามันอยู่ในใจอ่ะ บางทีเขาจะพยายามที่จะหาคำตอบนั้นด้วยตัวเอง เมื่อหลายปีก่อนน่ะมันก็มีคนที่ ทำเอาพระในไทยพระในประเทศไทยแล้วก็พระในอินเดียแล้วก็คนที่สนใจในพุทธประวัติเนี่ยเคลือบแคลงเพราะว่ามีคนตั้งทฤษฎีว่าพระพุทธเจ้า เกิดในไทยพระพุทธเจ้าเป็นคนไทย อะไรเซอร์คันนิงแฮมเนี่ยมันโกหกทีเนี้ยคือคนที่เป็นสายยานพญานาคตัวจริงอ่ะเขาจะไม่มาสร้างเรื่อง story อะไรตรงเนี้ยแล้วเหมือนเขาจะรับรู้ได้นะว่า พระพุทธเจ้าจริงๆท่านน่ะ เป็นคน ที่ไหนเกิดในอินเดีย หรือเกิดที่ไหน คนที่เป็นสายยานพญานาคเนี่ยเขาจะไม่มาสร้างเรื่องโกหก แต่งเรื่องโกหกขึ้นมาเพื่อขโมยตัวตนของคนอื่น แถมบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้า คนที่บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นมารมาเกิด ไม่ใช่สายยานพญานาค เพราะพญานาคเนี่ย จะ ปกป้องพระพุทธศาสนา คนที่เป็นสายยานพญานาคมาเกิดเนี่ย เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อ ปกป้องพระพุทธศาสนาค่ะ คนที่เป็นสายยานพญานาคเมื่อเจอกับคนที่เป็นสายยานพญานาคด้วยกันเนี่ย เขาจะสามารถพูดคุยสื่อสารกันรู้เรื่อง เขาเรียกว่าเคมีอ่ะมันตรงกันมันคุยกันรู้เรื่อง พญานาคมีหน้าที่ปกป้องพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่พยายามเนี่ย สร้างเรื่องสร้างราวสร้างสตอรี่ บิดเบือนความจริงเพื่อทำลายคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยคนที่พยายามบิดเบือนทำลายคำสอนของพระ ตถาคตเนี่ยหรือพระพุทธเจ้าเนี่ย จึงเป็นคนที่เหล่านาคเนี่ยสัมผัสได้ว่า คนคนนี้เป็นภัยกับพระพุทธศาสนา เพราะพญานาคมีจิตศรัทธาและต้องการจะปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างมาก เวลา พวกสายยานพญานาคเนี่ยไปเจอคนที่ชอบแต่งเรื่องสร้างสตอรี่หรือบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือแต่งเรื่องด่าพระโสดาบันแต่งเรื่องด่าพระดีๆหรือพยายามทำลายพระพุทธศาสนาโดยการบิดเบือนคำสอนหรือเผยแพร่คำสอนผิดๆของตัวเองเนี่ย ความที่เป็นพญานาคมาเกิดเนี่ยเขาจะรับสัมผัสได้ว่าคนคนนี้ มีจิตที่สกปรกและคิดร้ายต่อพระพุทธศาสนา คนที่เป็นสายยานพญานาคมาเกิดเนี่ยเขาจะมีจิตรับสัมผัสได้ว่าคนคนนี้ พยายามบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้า คนคนนี้ พยายามที่จะใช้พญานาคทำมาหากิน คนคนนี้มีเจตนาไม่ดีและพยายามทำลายพระพุทธศาสนาและแต่งเรื่องเนี่ยขโมยตัวตนของคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ เหล่าพญานาคเนี่ยจะรับสัมผัสตรงนี้ได้ และเมื่อเขารับสัมผัสได้เหล่าพญานาคที่มาเกิดบนโลกและเหล่าพญานาคที่ยังอยู่ใน ภพบาดาลโลก เหล่าพญานาคที่อยู่บนสวรรค์ เหล่าพญานาคที่อาศัยอยู่ในเมืองบางบท พญานาคที่อาศัยอยู่ในเมืองบางบทก็คือพญานาคที่อาศัยอยู่บนโลก พญานาคที่อาศัยอยู่ในเมืองบาดาลก็เป็นกลุ่มที่อาจจะอาศัยอยู่ในบาดาลโลกชั้นที่5ชั้นที่3หรือชั้นที่7ก็ได้ พญานาคเนี่ยสามารถอยู่ได้แค่ที่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พญานาคเนี่ยสามารถอยู่ได้แค่ที่ สวรรค์ชั้นจาตุเท่านั้น แต่ถ้าเป็นเผ่าพันธุ์ยักษ์เนี่ยอาจจะมีวิมานหรือ มีบ้านอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ได้นะคะ อันนี้เอกก็พูดฝากให้คิดขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ